สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม้มวลซืน และก็ทีมงานไม้แห้งครับวันนี้มาติดตามเซียนฟ้าปี้นพี่น้อง เนาะ อ่าเป็นจังไดถามข่าวสามข่าวเป็นน้องพี่น้องเนาะอ่า เอฟ ซี เป็นจังได อ่า สำหรับเซียนฟ้าปี้นงวดนี้ อ่าแอดมินตามให้ได้พี่น้องเด้ออ่า ว่าเพิ่นจะฟันตัวใด เนาะเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องเนาะลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม ไปติดตามรับชมรับฟังด้วยกันครับ
นี่ครับ
อ้าวสวัสดีครับผม อ้าวเป้
สวัสดีเด้อที่ทุกคนก็ได้
อ้าว
มันผิดมันพลาดไปก็อย่าว่ากันเด้อ
เออมาแล้วมาแล้วเซียนฟ้าปิ้นมาแล้วพี่น้อง
เออมันก็มีเขามีรุดเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
<laughs> ธรรมดาเป็นว่า
ให้เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เออให้เป็นแนวทาง
อ่า
ไปพิจารณาเบิ่งเอาว่ามันสิเป็นเหมาะเป็นตาลงทุนหรือว่าเป็นตาลงทุนกะ
อ่า อ่า
ใส่ดุลพินิจเอาเด้อพี่น้อง
อ่าใส่
อ่า
ใส่ดุลพินิจเอาพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพร้อม
เออ
เนาะ
เออ
อ่าเพราะว่า
แม่นมันต้องจังซั่นล่ะ
เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเฮาคาดว่ามันจะมาตัวนี้จังซี่เนาะพ่อเนาะ
เด็ก เออมันคาดว่ามันสิมามันก็บ่มามันก็จักสิว่าจังไดเนาะ
อ่า อ่าบางงวดก็เข้าสามตัว
เฮาก็บ่ได้ เออบางเทื่อมันก็แต่แต่มันเป็นจังหวะมันแล้วแต่โชคต่อดวงเฮาคือกันของมันนี่ก็ได้พี่น้อง
อืม โอ้ เอา ครับผม
เออ
เอา
บัดดวงเฮามันเข้ามันก็เข้าสามตัวบัดดวงมันบ่เข้ามันก็หลุด
อ่าธรรมดา
ตามหลักการของมันนั่นล่ะ
ครับผม
บ่มีผู้ใดดอกให้ถือทุกงวด
อ่าครับผมใช่ครับผม
มันก็ มันก็มีหมองหลุดถือคือกันไหนมันบ่
ครับผม
อ่างวดนี้มันก็มีอยู่แค่บ่หลายดอกเลขสามตัวสามคู่เออสองสองชุดเลขสามตัวสองชุดเด้อพี่น้อง
อ่า อ่า งวดนี้ยังเป็นชุดเก่าบ่พ่อหรือว่าเป็นชุดอ่า ใหม่มา
ว่า สูตรสูตรเก่าครับสูตรเข้าสูตรเดิม
อ่า
สูตรเข้าสูตรรักกันละหมดไปไสดอก
ป ปกติก็เคยหลุดแม่นบ่พ่อ
ว้ายมันก็สิบ่หลุดมันบ่เป็นไปบ่ได้ดอกครับเอ้ย
อ่า มัน
มันดังแห้งๆมันก็หลุดตัวเด้อสิบอกให้
มันจะงวดซ้อนแล้วก็พ่อ
ถ้ามันเว้าตามหลักแต่มันมันบ่หลุดมันก็ห่วยก็เขา ยี่สิบคนแล้ว
อ่า
ยังกับมันหลุดหมดมันออกหกสองนี่ล่ะพี่น้องอย่ามาหลุดต่ออีกสี่สี่แต่มันบ่มีคนซื้อได้ดอกเลขสี่สี่นั่นอาจารย์ใดก็บ่มีคนเอาได้จักคนดอก
เออ อ่าอ่าอ่าเอาธรรมดาครับผมมันถือว่ามาเหนือเมฆอยู่แล้วพ่อเนาะ
โอ้ย
เออ
โอ้ยว่าแต่บอกว่าตังสามสองแต่ไปออกที่ศูนย์บัตร
เออ เออ
ที่ศูนย์ก็ว่าที่ศูนย์มันไปยังจะไปตีแล้วอีกจะหนึ่งไปหันหรอก
เออ เอา
เนาะโอ้ยจะจะว่าอย่างไรเนาะพี่น้องเลย
นั่นล่ะ นั่นละ มัน
ว่า
มันปีนมันปีน
จะจะว่ากันได้ เอฟ ซี ที่บนทั้งยูทูบเบอร์
เอาอย่าว่ากัน
ของมันนี่มันก็มีเขามีรุดเนาะมาหาเองแม่นบ่
ครับผมแม่นพ่อ อ่า
อืมแต่พระเพิ่นจริงๆเพิ่นก็ยังหลุดคือกันเนาะเฮ็ดเจ้าว่าจังได
เออ ครับผม
เสียมางวดนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกก็มีแนวฝากอยู่
อืม อืม
ทั้งบนทั้งล่างอยู่นำกันเด้อพี่น้องเด้อว่า บ่หลายคู่ดอกอืมบนก็สามคู่ก็อยู่ด้วยกันนี่ละ
อ่า อ่าบนล่างอยู่ด้วยกันให้พิจารณาเอา
อยู่นำ อ่าอยู่นี่เอออยู่ให้พิจารณาเอาบนล่างก็อยู่นำกันนี่ละ
อ่า
บ่ไปไสดอกมันก็กลุ่มเดียวนี่ละ ไปดึงออกมาจากสามตัว
โอ้ อ่า
ดึงออกมาจากสามตัวกับมันยังไม่กลุ่มเดียวกันเบิด
พอมีโอกาสได้ฝันไป
มันก็เสี่ยงอยู่แต่มันก็แต่งิดแต่งิดอยู่ดอกก็คือแน่อยู่
หือ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เอาเปอร์เซ็นต์ไว้ต่ำๆกันนี่สิก่อนจะไปใส่เปอร์เซ็นต์สูงได้มันจะปู
เออ
ให้เปอร์เซ็นต์หลายๆมันสิดังอีกหรือจังซั่นดอก
<laughs> เออ
มันสิออกให้ข่อยแน่ก็บ่ออกหกสามเก้าก็ได้
อ่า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 
มันออกตัวนี้มันจังจะมืออันนั้นมันเด็ดที่นี่ก็จะถือทั่วแผ่นดินได้วะ
อืม
มันควันดีมันสิออกได้หรอเนาะ
อ่า
อ่าแก่มือไว้พี่น้อง
เอา
มันต้องมีมือหนึ่งของเฮาตัวไหนละ
อ่าเอา
อย่าไปท้อแท้มัน
สองสามงวดที่ผ่านมาก็เห็นให้เห็นแล้วเนาะเนาะพ่อเนาะ
เออสองสามงวด
อืม
ห่วยว่ามันสองสามงวดไหม
อ่า
มันก็ไล่มาแตะซี่หนึ่งคนนี้
เอาส สามตัวตรงๆแล้วพ่อ
อืมมันก็ไล่มามันก็มาสุดแค่นี่ละเอ๋อคันเลขเบิ้ลเขายอมแพ้โลด
อืม โอ้แมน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 
ถึงคันว่ามันเบิ้ลเนี่ยเขายอมแพ้คันมันเบิ้ลนาเขาให้บ่ย่านนี่ละบัดเนี่ยคันมาเบิ้ลค่ายนี่เขาหยุดย่านโลด
อืมอืม
มันก็เป็นแต่มันเบิ้ลอีดีนั่นแหละเนาะ
อ่า
มาบ้านนี้
โอ้
เตรียมเขียน
อ่า
เลขสามตัวสองคู่เด้อสองชุด
โอ้
เอา ผู้ใดจะเอาไปซื้อ แอปเป๋าตังก็เอาไปพี่น้อง
อ่าเฝ้าไปหาไว้
เออเปิดเบิ่งในแอปเป๋าตังฉบับละแปดสิบบาทห้ามันมัน
ครับผม
อ้าวตัวแรกคือสามสามเจ็ด
โอ้
มาแล้วสามสามเจ็ดเข้ามาในสูตรแล้วเรียบร้อย
อืม
อ้าวตัวที่สองคือหนึ่งแปดสาม บานสิตัดสองตัวให้ได้วันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะพี่น้องทั้งข้างล่างข้างบน
อ่า
อ่าแปดสาม
ครับผม
แปดหนึ่ง สามหนึ่ง
อืม
นี่แหละครับอยู่ในแสงนี่ แต่อีกตัวคู่แรกสามตัวชุดแรกนั่นกันผู้ใดสิไปตัดก็ตัดได้ด้วยพี่น้อง ตัดเอา
อ่า กับสาม
เล่นไปพ่อหอมปากหอมคอสะก้อนงวดนี่ก็ได้
กับสามสามกับสามเจ็ดนั่นบ่พ่อ
เออก็ตัดเอาซ้ำมันเจ้าเจ้าว่าต้องตัดเริ่มเอฟมิน
ครับ
ให้พี่น้องคนใดไปตัดเอาเองตัดเขาตัดให้แล้วซ้ำนี่ละ
โอ้ โอ้
บ่ต้องไปตัดดอกตัวนั้น
อืม ครับ
เนี่ยถ้าคนจะเอาไปตัดเราเอง
อืม
ส่วนบานวงกลมให้แล้ววันนี้วงกลมเลยได้หมดนี่บ่ได้รอแล้ว
โอ้ โอ้อ่า
บ่รอแล้วแปดสาม
ปาดโทเน้นให้เลยตัวนี้พ่อ
เออตัวร่องคือแปดหนึ่ง
อืม
พี่น้องให้สังเกตเบิ่งนี่หนึ่งแปดสามนะพี่น้องเด้อสังเกตเบิ่งดีๆ
เออ โอ้
สังเกตดีๆมันมีอะไรมั่งอยู่ในนั้น
โอ้
<laughs> ถือว่าเขาก็บอกเด้อ
มันมีหยังพ่อ
สังเกตดีๆมันเอาโอ้ยน้องก็จะให้บอกแปดเลยทอน
เอามันกัด
อ๋อจะให้แปดนะครับเลขแปดมันคือเลขน้ำสามมันคือเลขน้ำกับมันสองหนึ่งทอน
เอามันก็สิบ่
บอกคำนี้ละบอกเขาเข้าคำนี้ละ
โอ้
มันว่าทรงมันคือกันอยู่ดิพี่น้องเบิ่งเอาเด้อแอดมินแต่เบิ่งเอาว่ามันสังเกตเบิ่งว่ามันเป็นจังซี่
โอ้ ตัวแทนกันนะสิบ่พ่อ
แม่นมันก็เป็นตัวแทนกันได้ถ้ามันออกหนึ่งแปดแปดมันสิผิดไฟแล้วอะนะเอาสิถามแนว
อืม โอ้ โอ้แมนมันสิหนึ่งสามสามมันสิติ
มันสิผิดไฟ ฉันมันสิออกอ่ะแม่นว่าเจ้าว่า
มันสิหนึ่งสามสามมันสิบ่พ่อ
เออมันก็เป็นไปซั่นน่ะเนาะแต่ฉันบ่ต้องไปขยายให้เขาเจ้าเด้อให้เขาเจ้าพิจารณาเอาเอง
ไอ้เขาเจ้านอนฟังนะพิจารณาเอา
เออให้เบิ่งเอาว่าเลขตัวนี้เขาบอกไปแล้วว่ามันมันมันเป็นแปลกๆแปดกับสามนี่มันมักมันบ่มานำกันดอกแต่อาจจะเป็นตัวคูมัน
ครับ
โอ้ยมันออกสามแปดหนึ่งแปดแปดมันจะผิดไฟแล้ววะ
โอ้มันเป็นไป
มันออกศูนย์สี่สี่มันก็ยังออกให้เบิ่งอยู่นั่นดิ
อ่าก็ยังมีให้เห็นติ
เออมันก็ยังมีให้เห็นอยู่ดังสามเก้าเอาไปออกสี่สี่เขาใส่บ้า
เออ
ศูนย์อยู่ทั้งหน้าเฉยอีกมีศูนย์อยู่ไทยก็ว่าไทย
เออ อืม
อ๋ออันนี้เขาวงกลมให้ตัวเด่นคือแปดสาม
อ่า
ตัวเดียวตัวตัวนี้คือตัวเด่นแห้งที่สุด
โอ้
มันสิมาน้ำกันบ่แปดสามตัวรองมากคือแปดหนึ่งเด้อพี่น้อง
อ่า ครับผม
ตัวรองมากคือแปดหนึ่งตัวกันคือสามหนึ่งนะครับ
อ่าก็ตัด
ตัวกันคือสามหนึ่ง
ก็ตัดในสามตัวนั่นแหละเนาะพ่อเนาะ
แม่นสามตัวนี้ขันมาก็ตามหลักการมันบ่ต้องกลับก็ได้
เฮ้
เขาก็เขาว่าบ่ต้องกลับก็คือตรงเลยแต่ก็พูดเอามันต้องบ่เบิดหลาย
โอ้
ไม่ต้องบ่เบิดหลายเพราะว่า
คำมันจะเดินดีคือคือที่ผ่านมามันก็ตรงๆนี้เนาะพ่อเนาะ
เออคงอยู่มันไม่เข้ากันอะไรน่าในแต่มันก็เท่ากับพลิกกลับเพราะข้างกับก็ต้องกลับแล้วมันเบิดหลายตัว
อ่าอ่า
มันเป็นหลายตัวเขาก็พูดเอา
โอ
มัน้ไปซื้อลอตเตอรี่มันต้องซื้อเบิดหลายบาทเลย
เออ
มันไปซื้อลอตเตอรี่มันต้องซื้อสองใบคนนี้บัตรซื้อตัวกลับน้ำ
<laughs> โอ้ อ่ะ
เออครับเออคันนอกจากที่ไปซื้อนะ เอ็ม สอง เอ็ม สามเด้อพี่น้อง
โอ้หายากอยู่หรอกพ่อเอ้ย
เริ่มแล้วละเริ่มแล้วในกรุงเทพเขาปั่นป่วนกันแล้ว
อืม
ในกรุงเทพเขาปั่นป่วนกันแล้วละ เอ็ม สอง เอ็ม สาม
อืม
แต่ก็พอเจ๊มันจังไดล่ะการละเล่นของตัวนี้คือสิยากอยู่ดอกพี่น้อง
อ่ะ
คนเฮาก็บ่เข้าใจเด้มันจักว่าเฮ็ดจังได๋มั่ว
บ่เข้าใจครับถ้าผมก็บ่เข้าใจ
เออแต่ผู้คำนวณเลขออกมาแล้วจะไปซื้อ เอ็ม สอง เอ็ม สาม กับมั่วคือกันปะ
อืม
เจรณาเบิ่งเอาครับพี่น้องก็ผมก็เบิด วีซ่าผมแล้วล่ะแต่ก็บ่เบิดแต่ว่าวีซ่าก็ได้มันก็พอได้พอมาอยู่ดอกเดี๋ยวมันก็เข้างวดนี้ละ
อ่า อ่า อ่าย่ามเขามันกับเขาคือกันเป็นเข่งคือกัน
เออย่ำเขามันก็เข้าคือกัน
อืม
อาจารย์ดังๆมันก็หลุดคือกันแหละว่าออกเขาน่ะ
ครับผม อืมอืม อืม
แล้วผมว่าผมดังเติบมันก็ยังหลุดอยู่นะพี่น้อง
อืม โอ้ขึ้นเน้นให้ต้องวัดเลยแม่นบ่พ่อชุดนี่
แม่นครับ
อ่ะ
ผู้ใดสิว่าแปดกับสามมันบ่มานำกันนี่ก็ระวังให้ดีๆเด้อมันสิเฮ็ดให้เฮ็ด
อ่า ก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านได้พิจารณาเอา
แม่นแต่เลขแปดกับเลขสามนี่คันคัน คันเขาได้มาเนี่ยฟ้าฝ่าไว้ก็บ่อยู่เด้อพี่น้อง
โอ้
เพราะว่าคันให้สูตรก็คือนี่ ตามหลักการเขาขันเคยได้มากันแล้วเขาสิแล่นเข้าหากันทันทีเลยเด้
อืม
ขาจังว่า
อืม
สังเกตมาได้ดีก่อนสิซื้อ
ครับผม
พัดเน้นๆคือแบบ แบบนึง
โอ้
อ่านี่ละ
อ่ะ
มันก็บ่มีหยังหลายแต่ซ้ำนี่ล่ะเอาเองล่างก็อยู่ในสองโตนั่นล่ะบนก็อยู่ในสองโตนั่นล่ะ
ครับ อืมครับ อ่าครับผม
เออก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อเอาแต่แถวล่างก็ ซื้อเอาเลี้ยงโตโลดบ่ต้องไปกลับมันสิเบิดหลายถ้าสิซื้อลอตเตอรี่นั่น
อืม ครับผม
ก็ซื้อแปดสามแปดหนึ่งสามหนึ่งหั่นตัวซื้อเลี้ยงโตมาเลยเอาย่างละใบละใบละใบก็พอได้ปนอยู่เด้ก็หามันออกมาจ้ะ
ครับนี่ ครับผม อืม
แต่เขาว่ามันสิเป็นได้เป็นอยู่ได้แต่คู่นึง
ฮะ
เลขเลขสองตัวนี่มันสิเป็นอยู่คู่นึงเด้
โอ้มันมันสิได้เฮอยู่ว่าซั่น
เป็นเพราะกันมีคู่นึงอยู่
โอ้
มันมีมีเข่ามีร่างอยู่ละแม่ฝันเกี่ยวอ้ยู่พอเห็นออกมาแล้วมันก็มาเกี่ยวมาของอยู่
โอ ครับผม
มันก็ตรงกับใช้ว่าสิเป็น เพราะว่ามันแปดหนึ่งนะแปดหนึ่งกับแปดสามนี่มันสิชิงกันอยู่สองคู่นี่แหละ
ครับผม
เบิ่งเด้อคู่ใดสิเข้า
อ่าอ่าเอา
อ่า เอฟ ซี พากันพิจารณาเบิ่งแต่เปิดยูทูบเบิ่ง
พิจารณาครับผม
ให้มันละเอียด
อ่า
ฟังให้มันดีๆว่าเบิ่งพิจารณาเลขสองคู่นี่ให้มันดีๆว่าเลขสามกับเลขแปด
อืม อ่า
แต่สังเกตเลขดีๆว่า
ครับผม
มันเป็นตัวแทนกันอยู่แต่ แต่ให้เบิ่งว่ามันเป็นเด็กอีหยังนี่ได้
อ่ามันเป็น มันน่าจะเป็นตัวนี้ตัวแทนกัน อ่า
เออเป็นตัวแทนกันเขายังคือบุบบับบุบบับอยู่นอกก่อนพันลบว่า
ครับ เสียงพ่อ
เลขแปดเอามีโต้ผ้าครึ่งนะพี่น้อง
ฮะ
แปดเอาเลขมีโต้ผ้าครึ่งปั้วหลุด
<laughs> โอ้ อ่าครับได้
ปัญหาใหญ่เลยนี่ปัญหาเช่าเลยนี่เลขแปดต้องมีโต้ผ้าครึ่ง
โอ้อ้าวมันก็มีอยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เออก็จะได้หันละ
อืมอ่ะ
จังว่าข่อยบอกอยู่บอก
จอครับ